นอนลง
ทอดไข่ให้กิน
โอ้ยท่านผู้ชม
ปลาแม่
ฮะ
ทอดไข่
โอ้ยปอเปียะหาย ปอเปียะหาย
ผมอยากจะมาขอแบ่งปันโชคลาภให้กับ FC เจ๊แดงบ้างครับ
ค่ะ จากใครคะ
งวดที่แล้ว
จากใครคะ
ผมอยู่กรุงเทพครับ ผมทำงานอยู่กรุงเทพ แดนครับแดน
ชื่อแดงเนาะจากกรุงเทพ
ครับงวดที่แล้วผมก็ถูก46ได้40,000ครับ
ค่ะ โอ้ ถูกมากี่งวดแล้วคะ
งวดนี้
ถูกมากี่งวดแล้ว
ถูกตลอดทุกงวดครับ
เจ๊แดงเพิ่งลงรถมาจากไปเที่ยว เพิ่งลงรถเพิ่งถึงบ้าน
ครับครับ ผมโทรหาหลายสายยัง
โอ้
<laughs> เจ๊แดงไม่รับ
รับได้ไงอยู่บนรถค่ะ
งวดนี้ เอางวดนี้จดไว้เลยครับเน้นๆหางเดียวเน้นๆเลยครับ
นะคะ โอ้
ครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวปากกาก่อนนะคะ นึกว่าคนโทรมา ซื้อ ครีมด้วย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สนใจสั่งซื้อครีมได้นะ <laughs> นึกว่าคนโทรสั่งครีม อ่ะค่ะ เพิ่งลงรถยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับครับ
ค่ะ
เอาบนนะครับ
ค่ะบนค่ะ
465ครับไม่ต้องกลับเลยครับเน้นๆเลย
บน 465
465นะครับ
ค่ะ
ข้างล่าง14กับ67ครับเน้นๆเลยครับ
ล่าง6ตัวไหนนะคะ
67กับ14ครับ
67กับ14ค่ะ
แค่นี้แหละครับไม่มีหลายหางหรอกครับของผม
มีแค่นี้เหรอคะ
ครับ
จากคุณแดงกทมเนาะ
ครับครับ
พุธที่แล้วถูกตัวไหนบ้าง ถูกมากี่งวดแล้ว
ถูก46งวดที่แล้วได้40,000กว่าครับ
ถูก46ถูกมากี่งวดแล้วคะ
ถูกตลอดทุกงวดตั้งแต่โน่นตั้งแต่ไอ้อะไร22 24มาครับตลอดเลยครับ
ได้ทีละกี่ตัวคะ
ได้ทีละ2ตัวครับ ผมไม่ค่อยซื้อมากเท่าไหร่ครับ
ส่วนมากถูกบนหรือถูกล่างคะ
ถูกล่างครับ
ถูกล่างทีนี้46บนเนี่ยมันจะเป็นตัวไหนอ่ะ มันจะเป็น 6 6
คือ
4 6 5
4 4 6 5นี่คือบนเลยครับ
ออกตรงๆไหมเคยออกตรงไหมหรือว่าออกตัวกลับตัวโต๊ด
ออกตรงๆครับตรงๆเลยครับ
อืม
ลองไปซื้อดูนะครับ465นี่คือไม่ต้องกลับเลยครับบนอย่างเดียว
65 มันจะมาไหม64 64 46แล้วก็54 45อย่างนี้มันจะมาไหม
มันไม่มาหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้
ถ้ามันจะมาสองตัวเป็นไหมคือ65อย่างเดียวเอาหลักอื่น
65 อย่างเดียวสองตัวครับ
เอาหลักอื่นใส่ได้เนาะถ้าไม่ชอบสี่ใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ
อ๋อแล้วก็ล่างนี้ ออก
ล่างคือ14กับ67นี่เน้นๆเลยครับไม่ต้องกลับเลยครับ
มันไม่มาบนใช่ไหมคะ
มัน64 67นี้ไม่ไปหรอกครับมันจะลงล่างกับ14นี่
อืมจะลงล่างเราจะเป็นไปได้ไหมที่กลับตัวเป็น76
มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่มันน้อยครับ
41 อ๋อตรงๆเลยเหรอ
ตรงๆเลยครับ
อ้าวแสดงว่าหวยปู่40เรามันจะออกตัวกลับเหรอท่านไม่เคยตัวกลับเนาะติดตามเจ๊แดงอยู่ใช่ไหม
ครับครับ ครับติดตามตั้งแต่ปี60แล้วครับ
รู้ใช่ไหมว่าปู่40นี่เลขท่านออกตรง
รู้ครับรู้
เออแล้วมาขัดกันกับท่าน ของใครจะกลับของคุณอาจจะเป็น76ก็ได้เนาะ
ครับครับ ครับครับครับ
มันกลับได้ใช่ไหมของคุณ
ก็กลับได้ไหมนิดๆหน่อยๆครับแล้วแต่นะครับ
อ๋อ โอ้ยมาเหนื่อยๆ1441ก็ต้องกลับตัวก็ต้องบนล่างอยู่ด้วยแหละใช่ไหม
ครับครับครับ
อืม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะ
ครับ
ถูกทุกงวดไหมเนี่ย
ถูกทุกงวดครับ
อยากจะถามไปนานๆให้แฟนคลับมั่นใจ การันตี
การันตี 100%เลยครับเลข ไอ้ชุดล่างชุดบนนี้ครับ
100%ล่างบน
ครับ
โอ้ยหวยปู่เราทำไมดังทำไม ถูกมา21งวดนะไม่น่าจะพลาดนะหวยปู่40เนี่ย
ปัวปู40ใช่ไหมครับ
ใช่
บางทีมันก็ของปู่บางทีมันก็เข้าตรงบางทีก็เข้ากลับนะครับ บางทีมันก็ลดตัวหนึ่งผมที่ผมดูนะ
อืม ไม่นะถูกตรงทุกงวดนะของปู่นะ
ไอ้ปู่40ใช่ไหมครับ
ใช่ตรงทุกงวด
อ๋อ
ของคุณ
งวดนี้เขาให้76ใช่ไหมครับผมที่ผมดู
ใช่ ใช่ แต่ของพระหัตถ์ให้67ของพระหัตถ์นี้กลับตัวได้แล้วก็บนล่างได้ เออของพระหัตถ์เนี่ย
ครับครับครับ
ไม่ตายตัวแต่ของปู่40นี่ตายตัวเลย
ครับ ครับก็ลองก็ถ้างั้นก็ลองกลับไปนะครับ
เออ เนาะ
ลองกลับไปครับถ้าไม่มั่นใจครับแต่ว่าผมมั่นใจ
อืม เนาะ
100% เลยครับ
เนาะใส่ไปแล้วเท่าไหร่ <laughs> ใส่ไปกี่ใบ
ตอนนี้ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้หมดตั้ง30,000แล้วครับ
โอ้ เสียงดูเนาะ30,000
ครับครับ
อืม ขอบคุณมากๆค่ะให้เป็นแนวทาง
ครับครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับเช่นกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เจ๊แดงมาปุ๊บเก็บเสื้อผ้าเพิ่งจะเลี้ยวออกจากกระเป๋า โอ้ยท่านผู้ชมเมื่อยกับเมื่อยเดินทางไปบางแสน ไปบางแสนแล้วก็ไปที่นอนที่บางแสนคืนนึงแล้วก็ไปที่เขาเขียวเสร็จจากเขาเขียวก็บึ่งรถมาโอ้นอนที่เขาเขียวโอ้ยเจ๊แดงก็พูดสับสนเนาะพอไปถึงเช้าบางแสนแล้วก็นอนนั่นพอตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปเอาไปดูข้างนอกเดี๋ยวเจ๊แดงจะสับสนเพิ่งมาใหม่ๆสมองยังไม่ทำงานเอ้าทำอะไรกันโอ้มึงดูคุณ
ถ่ายเด้อ
เฮ็ดยังกัน
กำลังยืดเส้นยืดสายอยู่
โอ้ มันแก่เมื่อยอ่ะ
เอาอันนี้ไปขายบ้างดิ
โอ้
ต้นคำเมืองไงรถ
อันนี้ไปขาย
เดือนก็สิกินส้มตำหิวข้าวหิวส้มตำแห้งแล้ว
ต่ำเนี่ยแม่
อันนี้ไป
ฮะ
ต่ำไม่เผ็ด
เออโอ้ยเผ็ดบ่ได้ดอกเผ็ดหลายบ่ได้นู่นน่ะค่ะท่านผู้ชมมาเมื่อยๆ
บ่มันหน่อย
ไอ้ป้าตำอ่ะ
ถ้าเรากดรหัสให้ถูกเลยกด
ส้มตำแซ่บบ่
ได้กด
ส้มตำแซ่บบ่
บ่มันมาต้องไม่
เอาปิดประตูหน่อย
ไม่ต้องกด
เบิ่ง พี่แป้งยังบ่ทันปูที่นอน
3 4 5 4 100
สลบ <laughs> ยังบ่ทันปูที่นอนสลบแล้ว อันนี้นอนตื่นอยู่บนรถ
1
อ้าวมีแต่ลูกแต่หลาน
อยากไปต่ำพัดลม
เพิ่งจะลื้อ
เฮ้ย
ได้หอยดอง
โอเคไป
ค่ะท่านพาไปเบิงหอยดองซื้อมาสามซื้ออยู่ตลาดอ่างศิลาค่ะอาหารทะเลค่ะ4 กล่องเดี๋ยวซื้อน้ำแข็งมาใส่อีกโอ้อาหารทะเลโอ้เขาขึ้นเหล่าแล้วค่ะท่านผู้ชมอันนี้สงสัยไว้สีเนาะเขากุ้งโอ้4 กล่องได้หมดทุกอย่างแมงดาทะเลด้วยกุ้งล็อบสเตอร์โอ้ยเอิดบ่เป็นจะกุ้งอหย่างตัวใหญ่พอแขนน่ะคุณนะคะท่านผู้ชมโอ้ยบ้านก็สิวุ่นวายจักหน่อยเมื่อยกับเมื่อยม่วนกับม่วนเฮ็ดหยังกิน
ทอดไข่
อ๋อเขาสิทอดไข่
เจียวไข่ค่ะ
ปลาหมึกแห้ง
ทอดปลาหมึกแห้งจักหน่อย
อ๋อโอ้ขนม
ขนมยายยัดใส่หัน
ทอดไข่ นี่บอกปลาหมึกเฮ้า
ทีละสองอันนี่
ของยายกองก็อยู่โน่นติ
มันเอาไปแล้ว
บ่ <laughs> ซื้อของแห้งเทิงของแห้งของสดซื้อแล้วก็มาไว้ในตู้นี่เด้อ
ทำไมมันไม่เปิด
ไฟอ่อนๆทอดอันนี้ก่อน
เจ็บคออยู่
เก็บของยังมาลาซาไส้ค่ะท่านผู้ชม ไป ให้เพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวสิตำส้มตำให้เดือนสกาวกิน แล้วสิอาบน้ำน้ำก็บ่ได้อาบ กลับเลยบ่เนี่ย
ไม่ต้องอะไรไม่เข้าปาก
ฮะ ไป ใครไปส่งขี่มอเตอร์ไซค์เบิดบ่ละของน่ะ
แก่ขึ้นเป็นจัง
เนาะมันหลับ
เมื่อยดิ
<laughs> ง่วงนอนเหนื่อย
ต้องไป
ฮะ
เอายังไปมันของเปียบ่
รถของนิ้ว
แม่นบ่
แม่
มาตัว
เอาไปไว้บ่ใส่ย่ายกล่อง
ไปมาแล้ว
ไปแล้วอ๋อ
แล้ว
ระวังหล่นทางเด้อทุ่งลูก เบิ่งดูค่ะท่านผู้ชม ลูกสองคนหาเลี้ยงลูก หาเงินเลี้ยงลูกหมดก็ได้
คือกันเบิดนั่นล่ะ
ลูกสองคน มา
เล่นอยู่นะ
ผู้ชายสูง
สามหมูตัวเองปวดหัว หาเงินเลี้ยงลูกอยู่ตาหลังวิ่น เบิ่งเบิ่งลูกผมใส่ลาไป
ใช่ละ
เอาเก็บของ
อ้าวเดี๋ยวสิให้นอนลงนี่เลย นอนลงเลย
แฟนเขา
เดี๋ยวสิปิด
ไอ้แดงทำบาปร้านไหลแต่ว่า
มื้อนั้นเพิ่นนอนเด้นอนเฮาก็ปิดเพิ่นก็เซยดิว่าปาก
ยกคน
เออ
โบโบ
ถือใจเพิ่นเป็นหยัง เอาเพิ่นก็นอนลงเฮาก็ปิดลงแต่ว่าก็บ่ได้โหดซิบเบิดโหดหน่อยๆบ่ติงเด้เพิ่นน่ะ
มีคู่อยู่บ่
ตัวอะไรครับเปียะครับ
ถุงหนัง
ครับฮะ อุ้ยแสง ยายกลัวไปแล้ว เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อโทรมาบอกเลข เดือนแฟนคลับโทรมาบอกเลขอีกแล้ว ข้างล่าง67กับ14ข้างบน465สั่น
เขาก็เลยเข้าไปที่แล้วนะ
มา6
พวกหาเขา
65ก็มันซื้อไว้อยู่บ่ซื้อก็สิได้ทุนเนาะ
ว่าซื้อทะเบียนรถก็บริษัทได้ซื้ออยู่
สิซื้ออยู่เอาท่านผู้ชม
ครับ6 7ก็ซื้อละแม่
1260เนาะทะเบียนรถยังบ่ทันซื้อสิซื้ออยู่สิซื้อทั้งสามตัวเลย ซื้อ6เออบ่ซื้อ6กลับเพราะว่า20บ่ซื้อ ซื้อแต่26ซื้อไว้แล้วซื้อแต่6 60ก็ซื้อไว้แล้วเพราะว่ามันเป็นเลขของคนโคราช
นอนข้างล่าง
ก็เสี่ยงก็เสียเพิ่นลองเบิ่งเพิ่นเคยถูก เสี่ยงไปสละเที่ยดวงดีก็สิได้เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
นอนเร็ว
นอนเลยนอนนอนเร็วตื่นเช้าขึ้นมาชื่อเร็ว
นอนลงดี
ขยับขึ้นไปอีก
ๆขยับไปอีก เออ นอนลงดี
นอนลงไปก่อนถึงจะปิดได้
ๆนอนลงค่ะนอนลง โอเค
ปิด มาปิดด้วยวะนี่ เอาขาเข้าไป ยันขึ้นไป ขายันขึ้นไป นี่กี่นอนกดหลองๆอยู่ <laughs> เอานอนลง
ไม่
ไม่เอาเมื่อกี้คือนอนขดหลองงองอยู่
พี่ปาบอกให้นอน
เอายายจะปิดเอา ยายจะปิดเอานอนลงจะปิด นอนลงจะปิดแล้ว มานอนลง
ทอดไข่ให้กิน
โอ้ยท่านผู้ชม
ปลาแม่
ฮะ
ทอดไข่
โอ้ยปอเปียหาย ปอเปียหาย
มานี่ก่อนเร็ว
โอ้ <laughs> ลูกผู้ใดหาแล้วคนถอดอยู่ อ้าวท่านผู้ชม